ครับ วันนี้ปกลากับกุเตกกับ จะบ้าด่าง นะครับ ใหญ่ปัน ไม่เพียงพอตรง ครับ นี่คือชะบาด่างเพราะว่ากลางคืน จะเห็นสีเก้าจัดเจนนะครับ หรือว่าเดือนเจงเห็นที่เก้าจัดเจนหรือเดือนเบือกับที่เก้าจัดเจนนะครับจะเป็นที่เกี้ยว มันจะด่างเก้า แดงเกี้ยวนะครับแต่ว่าเน้นเน้นเน้นเก้า ครับเป็นใหญ่ปั้นไว้ มากพอสมควรเพราะว่ามีหยดจังไม่เพียงพอตอนนี้ในการตรงนะครับ ก็ไปจัดจวนจัดดีซอสจัดปั๊มน้ำมัน นะครับ ดูนะครับนี่คือชะบาด่างหลายกุเตกความตตี นี่ปลูก จัดจ้วนไว้กับต้นจันแดงตรงนี้นะครับ ความดำแตกต่าง ความอ้าม ดอกกระจ้วยกับดอกเป็นดอกจ้อย ดอกจ้อยจ้วยงาม ใบบัวคำตาจะพลัดจะเป็นสีเหลืองแบบนี้จะช่วยนะครับ อืม นะครับ ความรักไล่ของความอ้าม ไม้ด่าง เป็นชะบาด่างนะครับ นี่ไอ้ปีน้องยิบสี่จุ่ม ตกใจจบนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์นะครับ เดือนตัวนี้นั่นเป็นชะบาดอกเก้าครับ กลับมาเลยชะบาด่างกันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคลิปนี้ทำเรื่องของชะบาด่างนะครับ ดูแลหายนะครับทุนแรง ทุนพ้น คือชะบาด่างข้าวกับการจัดจ้วนได้ทุกประเภทนะครับ เป็นไม้ช่วยห้ามตอนนี้ราคา เริ่มพุ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าถือว่าอย่างง่า ไว้ครอบครองกันได้นะครับ ราคา พอประมาณนะครับ ราคาพอประมาณห้าครอบครองกันได้นะครับ สนใจตักมาติดต่อมานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์กันนะครับจะได้ชมคลิปต่อไปกันแล้วนะครับ ดูนะครับ ชะบาด่างชะบาด่าง นี่ครับชะบาด่างอ่า ขยายฟันนะครับแล้วก็ตำตรงลูกกาตำจังนะครับ นี่ครับชะบาด่างนะครับ ด้วยนะครับพระเต้ตั้งงามงามมาเพื่อเป็นพิเศษ ตอนนี้ปลูกลงดินที่ใต้มาก่อนหน้านี้คือเต้ตั้งไว้นะครับ พอลูกกาตั้งจงไว้แล้ว ครับ ตอนนี้ทำไว้ลูกกา ไว้ร้อยห้าสิบต้นนะครับ ราคาอยู่ตามขนาดนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับชะบาด่างแดงอันนี้ด่างแดง ด่างแดงเขียวนะครับ เดี๋ยวให้จุ่มดอกชะบาด่างแดงนะครับ กับชะบาด่างขาวนะครับ ดอกคล้ายกันนะครับ ครับ นี่ดอก ชะบาด่าง ด่างด่างด่างลายแดงนะครับ ครับชะบาด่างลายขาวดอกคล้ายคลึงกันนะครับ แต่ว่าชะบาด่างด่างลายขาวนั้นพอออกดอกสีแดงมันมันจะตัดช่วยห้ามมากนะครับ เดี๋ยวผมผม ผมเด็ดดอกชะบาด่างลายแดงนี้ไปเทียบกับต้นชะบาด่างลายขาว ให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ว่าความสวยงามตัดน่ารักแบบไหนนะครับ ไปเล่กันเลยครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับชะบาด่างด่างลายต่างก้าว เกมแดงชมพู นะครับมันจะไอ้ดอกสีแดงเหมือนกันนะครับแต่ว่าดอกมันจะแก้ง เป็นกล้วยแก้งนะครับ ช่วยหามากน่ารักทีเดียว สนใจนะครับตักมากดติดตาม กดติดตาม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้รักปั่นไม้ ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หลายคนเทค หรือว่า Kosek Nunsong ก็ พบพี่น้องเกียงเขนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ